ยา
อืม
ส่วนผมเนี่ยเทพมรเต็มที่นะนี่จะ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 หกสิบแล้ว
ครับ ยังยังแข็งแรง
นะก็ไม่รู้ละคุณเกิดกับผมเนี่ยวัดกันได้ละเอาง่ายๆแล้วนี่กล้าชนแล้วเอา
<laughs> กล้าชนเลยใช่ไหม
นะผมกล้าชนกับคุณเกริกเพราะอย่างน้อยวันนี้นะฮะคุณเกริกไม่ยอมไม่ยอมสระผมที่เชสเต้ผมสระผมผมดำกว่า
เออ ครับ อ่า ครับ
นะ ใครมาว่าผมไม่ได้แล้ว
คือ ผมยอมแก่
ส่วนสุขภาพผมจะเป็นอย่างไร
อืม
มันเป็นเรื่องภายในไม่มีใครรู้
ครับ อืม
นะครับเอาละครับก็มาคุยกับพาแหลกนะครับก็ขอบคุณสุปิยาและเทพมรที่ให้การสนับสนุนพาแหลกมาด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะมันยังมีประเด็นที่จะต้องมาคุยกันถึงแม้ว่า จะจบประเด็นที่ว่าเราได้เราได้ เขาเรียกอะไรเรารู้ถึงเส้นสนกลในมาแล้ว
ครับ
ในการที่มันสร้างข่าวปั่นข่าวขึ้นมาเรื่อยกรณีของจำนำข้าว
อืม
ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไปเล่นตามเขา
ครับ
เนื่องจากว่า ตัวเองไม่แน่ใจไม่แน่ใจโดยเฉพาะบุญส่งนะครับซึ่งหมากเกมเนี่ยมันมันเสียม้าเสียเสียเรือคือคือ
ครับ
บุญทรงต้องออกอ่ะ
ครับ
<laughs> ชัดเจนคือตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคือผมไล่แล้วอ่ะนะฮะคือต้องปรับครม.แล้วก็เสร็จแล้วนะมันมันลามมาถึงวันนี้ที่ที่กขชนะคณะกรรมการข้าวแห่งชาติเนี่ยมาประชุมกันแล้วก็เสนอเรื่องส่งให้กับเป็นเป็นมติครม.เพื่อที่จะให้ปรับลด
ครับ
การจำนำราคาข้าวนะฮะมันมันมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสินะฮะคือ ทางคุณบุญทรงเสนอแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาก็คือหนึ่งนะครับ ปรับราคารับจำนำร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบัน หมายถึงว่าตอนนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน สำหรับข้าวข้าวเปลือกข้าวเปลือกธรรมดา
ครับ
ลดลงไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เหล่านั้นนะฮะหรือไม่ก็อันที่สองก็คือใช้ราคาต้นทุนของการผลิต ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บวกกำไรอีกร้อยละยี่สิบห้าหมายถึงว่าต้นทุนของกระทรวงเกษตรเนี่ยและไปบวกกำไรอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นี่แหละฮะ แล้วก็แนวทางที่สามก็คือใช้ราคาตลาด บวกกับกำไรอีกร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาตลาดตอนนี้เท่าที่ผมทราบมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท นะครับหมายถึงว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่ต่ำสุดนะฮะ ราคากลางๆที่โรงสีเขาแย่งรับซื้อนี่คือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสาม หมื่นสามพัน บาทบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นราคาที่กำหนดไว้มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสาม หมื่นสามพัน บาทไม่เกินนี้นะฮะพูดง่ายคือแนวทางทุกแนวทางสามแนวทางเนี่ยก็คือทำให้ราคาลงมานะครับแนวทางลงมาเมื่อวานนี้อาจารย์สุชากระซิบมาในรายการบอกว่าไอ้กรณีนโยบายเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ ทำเป็นวาระ สมัยหนึ่งสี่ปีก็คือต้องสี่ปีใช่ไหมอาจารย์
ครับ
นะฮะคือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องทำไปให้จบสิ้นกระบวนการ ถึงจะไป จะทำอะไรต่อไปจะทำในสมัยหน้าหรือจะไปหาเสียงออกมาเป็นสัญญาประชาคมกับประชาชนอีกทีเนี่ย
อืม
ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืมก็บอกแล้วว่ามือหน้า
แต่ครั้งนี้ อ่าคุณ
งวดนี้
คุณบอกเขาหมื่นห้าแล้วก็เข้าเขาออกมาที่สองหมื่น
เออ
อยู่ๆคุณจะไปขอลดเขาเนี่ย เสียนะครับ นะฮะตรงนี้อาจารย์มองยังไงถ้าเกิดกรณีที่
มันก็ไปเข้าทางพรรคประชาธิปัตย์เลย
อ่า ครับผม
เอาเรื่องนี้มาเป็นรุกรัฐบาลและรัฐบาลไปทำตามเดี๋ยวก็ก็หาว่าผิดอีก
อืม ใช่ครับ
ล้มเหลวอีกแล้วไปทำทำไม
<laughs> ครับ อืม
ผมยังพูดว่า มันลดไม่ได้มีแต่เพิ่ม
อ่าใช่ครับต้องเพิ่มราคา
อ่า
นะ
แล้วดีไม่ดีนะภายในอีกสองปีข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าโลกนี้มันจะขาดแคลนอาหารอาจจะขึ้นเป็นหมื่นเจ็ดก็ได้
ครับ
ครับ
อย่าไปคิดมากเลย
ครับ อืมนะ
อย่าไปคิดในทางลบหมดแล้วเราเพราะฝ่ายฝ่ายค้านมันจะทำให้เกิดทางลบเราไปคิดตามฝ่ายค้านมันเป็นเรื่องลบ
ครับผมคือจริงๆแล้วนะฮะเอาง่ายๆถ้าจะคิดขาดทุนเต็มที่เลยตอนนี้ วันนี้สมมุติผมสมมุติง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าถ้ารัฐบาลเนี่ย ค่อยๆทยอยขายข้าวในโกดังออกให้กับพ่อค้า
ครับ
ทุกวันนี้พ่อค้าโรงโรงสีนะฮะซื้อข้าวจาก เขมรเนี่ย
ครับ
เอาเข้ามา หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะ
อืม
นะผมฟังจากพ่อค้าโรงสีประชาประธานประธานโรงสีของฉะเชิงเทราเนี่ย
อืม
บอกมีของกัมพูชามาเสนอขาย หนึ่งหมื่น บาทนี่ของกัมพูชามาเสนอขายเขาหมื่นบาทเขาไม่ซื้อ
ครับ
เขายอมซื้อในของไทย ในราคาที่แพงกว่า
ครับ
เพราะบอกว่าถ้าซื้อของกัมพูชาซื้อต่างด้าวมาเนี่ยต่างชาติเข้ามาเนี่ยปัญหามันเยอะ
อืม
ปัญหามันเยอะ แล้วทุกวันนี้นะฮะโรงสี ที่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 มีปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีข้าวที่จะพอจะสีเนี่ยได้แค่สามเดือน
อืม
รัฐบาลปล่อยให้ขายเขาเลยครับขายขาดทุนไปก็ได้ เพราะยังไงก็แล้วแต่นะฮะเพราะตรงนี้นโยบายจำนำข้าวก็คือรัฐบาล
ครับ
เอาเงินภาษีเนี่ยเอาไปคืนชาวนา ก็เหมือนกับประชาธิปัตย์ ประกันราคา เอาเงินไปให้ชาวนาโดยตรง จะถึงมั่งไม่ถึงบ้างอีกเรื่องนึงแต่คราวนี้มันถึงมือเลย นะแล้วก็ประเด็นหลักๆก็คือ รัฐบาลทำตัวเป็นพ่อค้าเป็นเจ้าสัวใหญ่ กว้านซื้อมา ทำทำให้ปริมาณข้าวในตลาดลดลงเป็นการดันราคาขึ้นมาสูงตามหลักของเศรษฐศาสตร์หลัก demand supply
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ได้ผลแล้วข้าวมันขึ้นมาจาก ราคาตันละประมาณ แปดพัน ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น กว่าๆแล้ว นะ หมื่นสอง หมื่นสาม
ครับ
นี่ฮะตอนนี้มันมันมันได้ผลแล้ว แล้วตอนนี้ตลาดต่างต่างประเทศเขาก็ยอมรับแล้ว
ครับ
บังเอิญแค่ว่า อินเดียเอาข้าวมา เทสักนิดหน่อย
อืม
นะแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าหักหมายถึงขาดทุนจริงๆเนี่ย ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทต่อตัน นะอาจารย์
อืม
นะไอ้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 ข้าวเนี่ยนะไม่ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน ต่อตันเนี่ย
ผมว่าไม่ถึงห้าพันบาท
ก็หมายถึงว่านี่สูงสุดแล้วไง
ครับ
คือบางวันนี้รัฐบาลเทขายเหมือนที่ที่ไอ้ไอ้มรงเนี่ยมันไปไปไปบอกว่ารัฐบาลขายข้าวขายข้าวเน่าอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เปิดประมูลออกไปเงี้ย เปิดประมูลก็เปิดประมูลไปสิครับ
ก็ต้องถามว่า
อืม
น้ำท่วมเนี่ยนะข้าวรัฐบาลยังไม่ได้รับจำนำเลยมีแต่ข้าวของพวกคุณนั่นน่ะที่มันใช้ไม่อืม
ไม่ก็ก็นั่นอันนั้นคือคือมันก็บอกแล้วไงไม่มีอะไรมาเอาอากาศมาปั้นปั้นปั้นจะเป็นน้ำ
ครับ มาปั้นน้ำท่วมรัฐบาลเพิ่งได้รับเลือกตั้งเข้ามาแล้วก็น้ำท่วม
ก็เนี่ย
ยังไม่ได้จำนำข้าวเลยใช่ไหมฮะเอามาพูดให้เขาไขว้เขว
อืมใช่ไหม
คือเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะนอกจากข้าวไอ้สองล้านละสองจุดสองล้านนะ
สองจะอ่าสองล้านน่ะ
ครับ
นั่นก็เอามากลบเรื่องนี้นะ
สองล้านล้าน
เอามาทำเอา
อืม
เอามากลบเรื่องไอ้เก้าสิบเก้า
มาทำ
เก้าสิบเก้าศพ
ศพนะ ใช่ไหม
งานที่เขายังไม่ได้เกิดขึ้นมาบอกว่าเขาจะ
อ่าจะทุจริต
ทุจริตไว้ก่อนละ ใช่ไหมฮะ
อ่า
แม่ผมไม่รู้จะเอาอะไรคำพูดอะไรมาสรรหามาด่าไอ้พวกนี้ดี
ก็ ก็เนี่ยนะวันนี้อาจารย์สุชาชี้ให้เห็นเลยว่ามันทำเรื่องทุกอย่างสารพัดอย่าง
เพราะมากบเรื่องนี้ใช่ไหม
มากบไอ้ที่อภิสิทธิ์กุเทศจะเข้าคุกเนี่ยแหละ
อ่าทีนี้ก็ต้องบอกพี่น้องพี่น้อง
อืม
ผ่าแหลกแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงหรือว่าพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านว่า
ครับ อืม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับ
พวกเราจะตีหัวงูกัน
อืมนะ
เราจะตีหัวงูกัน
ใช่ฮะ
เอ
คือ
ครับ
ฮะ
อสันติภาพกับไอ้นั้นไอ้
ไอ้ไอ้เบิร์มไอ้เบิ้มกับไอ้เบิร์ด
เอ อเบิร์ดใช่ไหม ถ้าพวกกันสองคนนั้นมันเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์นะมัน
ครับ
อ่า
สร้างข่าวชิบหายแล้วตอนนี้
เออใช่ใช่นะ
ครับอืม
เห็นไหมนี่มันทำไม่ได้
อืม
ครับ
เนี่ยที่หน้าจอบอกว่าจำนำข้าวรัฐบาลไม่ขาดทุนเพราะคืนกำไรให้กับชาว
อืมเนี่ยครับ
เกษตรกร
นี่คือสิ่งที่
ท่านผู้ชมครับผมอธิบายนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะรัฐบาลไม่มีปัญญาไปทำมาหากินแข่งกับใครนะ
อืม
รัฐบาลมีรายได้ทางเดียว คือภาษี
ครับ
รัฐบาลได้จากภาษีฮะ มีรายได้แค่นั้นเองนะแต่ถ้าหากว่าประชาชนใช้จ่ายมากๆเพราะภาษีที่มากที่สุดก็คือแบบภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ ถ้าประชาชนใช้จ่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเงินหมุนเวียนไปเรื่อยนะออกจากกระเป๋าผมไม่เข้าคุณเกริก
ครับ
ของเกริกเข้าอาจารย์สุชาแล้วเข้าไปนู่นนี่เงินก้อนเดียวออกไปสักสิบรอบยี่สิบรอบเนี่ย
มันก็เกิดอืม
ภาษีมันขึ้นมา ภาษีมันนับอยู่ตรงนั้นนะฮะ รัฐบาลได้ตรงนี้ ถ้าหากว่ารัฐบาลจ่าย ค่า พูดง่ายค่านโยบายจำนำข้าวเนี่ยแสนสามหมื่นสี่พันล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปกติ ปกติมากเหมือนกับเราสร้างถนน
ครับ
ซุปเปอร์ไฮเวย์เส้นหนึ่งให้คนมีรถใช้ ทำไมคนไม่มีรถไม่มาโวย
อืม ครับ
<laughs> ถูกปะ
ใช่
เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ในถนนน่ะ อันนี้เหมือนกันฮะประชากรของประเทศไทยสามสิบล้านคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรในประเทศไทยเนี่ย ได้รับอานิสงส์จาก นโยบายจำนำข้าว
ครับ
ไอ้ชนชั้นกลางมาวุ่นอะไร นักวิชาการนะฮะวันนี้มาออกทำโพลอาจารย์ รัฐบาลสอบตกหมดเลย
แต่ทำไมเอ้โพลต่างประเทศเขารัฐบาลนี่
สอบตก
เขา ได้เกรด A หมดเลย A บวกหมดเลยใช่ไหม
เรียกคนละเล่ม
<laughs> คนละเรื่อง
เรียนตำราคนละเล่มนะ
ครับ
แล้วมาวันนี้นี่ท่านผู้ชมมาแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือมีคนไปตีความว่าสหพัฒน์นะฮะโดยโดยบอสใหญ่นะบุญสิทธิ์เนี่ยบุญสิทธิ์บุญสิทธิ์โชควัฒนาเนี่ยออกมาให้ข่าวว่า
ครับ
เครือสหพัฒน์ตอนนี้ยอบแยบขาย ยอดโตเนี่ยมัน คือเขาเรียกภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่า return to scale หมายถึงเติบโตเหมือนกันแต่มันลดลงมา
ครับ ครับ
เขาคาดว่าจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไปได้แค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เขาก็บอกว่าที่เขาโตช้านะฮะ ก็เพราะว่านโยบายรัฐบาล
อืม ก็ขอขออวยพรให้คุณเจ๊งเจ๊งไปเลยสหพัฒน์เนี่ยสูบเลือดสูบเนื้อชาวบ้านมานานละ
เออ เขาบอกว่าเขาบอกว่าที่เขาขาดทุนเนี่ยนะก็เนื่องจากว่า
หลายสิบปีดีดัก
สามร้อยบาท อันดับแรกนะฮะแล้วบอกอันที่สองคือเศรษฐกิจโตไม่เต็มที่จริงๆนะฮะแล้วก็ ปัญหาเรื่องการบ้านการเมือง แล้วก็อัตราค่าเงินบาท เนี่ยเขามีสี่ห้าข้อเนี่ย
ครับ
เขาบอกทำให้เขากำไรเนี่ยน้อยลงมา แทนที่จะโตสักสิบเปอร์เซ็นต์เขาก็โตมาแค่สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
จาหน้าด่า <laughs> นะ
ครับ
แต่จริงๆนะตรงนี้นะของคือสหพัฒน์เนี่ยเขาออกมามาวิพากษ์วิจารณ์ขนาดวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะ ถ้าเกิดไปโฆษณาผมเห็นขึ้นบิลบอร์ดคัดเอานะฮะใหญ่เลยตรงในทางด่วนเนี่ย
ครับ ครับ
จะจัดแฟร์จัดอะไรนะฮะ
นี่ไงแล้วก็บอกเขาเจ๊ง
แล้วอยู่ๆเนี่ยนะฮะ เขาคาดว่าจะขายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มาชดเชยที่เขาขาดทุน
ครับ
กำไรตรงนั้นไปนะฮะคือเขาขึ้นบิลบอร์ดมาเนี่ย จะโฆษณา งานตัวเองเนี่ยไม่ว่าหรอก
อืม
แต่เอาอยู่ๆเนี่ยอันนี้ขอขอเหน็บรัฐบาลสักหน่อย
อ่า
น่าซื้อไหมจ๊ะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับ
น่าซื้อสินค้าเครือสหพัฒน์ไหมฮะ
ผมอวยพรไปแล้ว
คือมันไม่ใช่เขาบอกว่าที่เขาเขาต้องปิดอะไรปิดโรงงานเขานะก็คือแผ่น
ครับ
ไอไอเกี่ยวกับ rubber นะฮะ
ครับ
เมื่อก่อน rubber ของเขาเนี่ย แล้วก็ทำรองเท้าเนี่ยถุงเท้าขายยากขายไม่ค่อยได้ส่งออกไม่ได้สินค้ามันห่วยอ่ะ
มันไม่ใช่ว่าของ
สินค้าห่วยครับ นะฮะ
ถ้าของดีมันต้องขายได้ต่างประเทศ
อ้าว ใช่ไหมคือตอนนี้มันมันมันโลกาภิวัตน์แล้วการแข่งขันมันสูง
ครับ
คุณยิ่งคุณส่งขายส่งออกต่างประเทศเนี่ย มันเป็นการแข่งขันสมบูรณ์อ่ะถ้าคุณทำสินค้ามาห่วยนะ
ครับ
ไม่มีได้คุณภาพเนี่ย
ให้เขาฟรีเขายังไม่เอาเลย
ไปแจก
ครับ
แจก แต่ธุรกันดารเขายังไม่เอาเลย
ครับ
บอกเสียดายเท้า
<laughs> มันเดินแล้วเจ็บแล้ว
คือใส่ใส่ไปมันมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะมันก็เลยเป็นอย่างไงมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
ผมคุยถึงเรื่องข้าวสมัยนายชวนเมื่อปีสามห้า
อืมอืม
ส่งขายให้ประเทศญี่ปุ่น เชื่อไหมครับว่า ร้านค้าของประเทศญี่ปุ่นนะแต่ละร้านค้าที่เขาเขา
อืม อืม
ได้รับข้าวไป เอาข้าวของไทยไปในชุดในชวนเป็นนายกเมื่อปีสาม
อ๋อรุ่นรุ่นรุ่นชวนเหรอ
สามห้านะ
อ่าฮะ
รู้ไหมว่าเขาเอาข้าวออกมากองข้างนอกอ่ะ
อืม
ออกมาทิ้งอ่ะเป็นถุงๆเป็นเนี่ย
อืม
ปกติเนี่ยมันตกสมัยนั้นนี่มันเขาขายกันอยู่แพ็คหนึ่งห้ากิโลเนี่ยประมาณ
อืมครับ
สองพันห้าถึงสามพันเยน
อืมก็ก็ได้ก็ได้ราคา
ต่อหนึ่งถุง